อืมมันก็จะเป็นลักษณะนี้ถูกปะมีสีดำเป็นซิกมาอยู่ตรงกลาง มีพายสีแดงอยู่ข้างบนข้างล่าง แล้วก็มีพายสีเขียวอยู่ข้างหน้าข้างหลัง นึกออกปะก็วาดมาจากรูปบนอะ ซิกมาอยู่ตรงกลาง P ตั้ง P แนวแกน Y สีแดงก็จะทำให้เกิดลักษณะของพันธะที่เป็นสีแดงบนกับล่าง ส่วน P ที่อยู่ในแนวแกน Z ก็ทำให้เกิดสีเขียวข้างหน้าข้างหลัง เป็นลักษณะของพันธะสามจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคนะ ทีนี้ ถ้าจะลองกลับไปทำดู ลองลองตัวนี้แล้วกัน ให้ลองตัวนี้ คือเบนซีน เบนซีนลักษณะเป็นไงก็มีคาร์บอน หกตัว นะแล้วก็มี พันธะคู่ แบบนี้ มีไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณา คาร์บอน ตัวใดตัวหนึ่งจะได้ว่ามันมีรูปร่างเป็นแบบไหน สามเหลี่ยมแบนราบ ถูกปะ มีทั้งหมดสามแฉกไม่มีคู่โดดเดี่ยว ก็ได้ว่าคาร์บอนแต่ละตัวเป็นสามเหลี่ยมแบนราบหมดเพราะฉะนั้นดูโดยรวมทั้งพันธะ เบนซีนแบนมะ ลักษณะโครงสร้างของเบนซีนก็จะเป็นแผ่นแบนๆเลย เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมแบนราบทุกตัวทุกตัวทุกตัว ทีนี้ อยากให้ลองกลับไปทำดูว่า มันจะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ไฮบริด โปรโมทไหมไฮบริดแบบไหนแล้วก็เวลาเขียนพันธะออกมาจะได้หน้าตาเป็นยังไง ให้ลองไปทำเบนซีนดู อ่าทีนี้ก่อนขึ้นเรื่องใหม่ขอถามอีกครั้งหนึ่งมีใครมีเลคเชอร์ของอาจารย์หรือว่าหนังสือของอาจารย์อิทธิลา บ้างไหมครับใครติดตัวบ้างหรือเปล่า ขอความกรุณา อ่าขอบคุณครับ อ่า ทีนี้ ขึ้นเรื่องใหม่ พันธะเคมีจบไปแล้วนะ เรียนหลักๆสองตัวถูกป่ะ เอ็ม โอ ที กับ วี บี ที วี บี ที คือหลักการเหมือนเดิมทุกอย่างกลับบ้านลองเขียนอะไรเล่นๆดูก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าเปิดหนังสือส่วนใหญ่ตัวอย่างก็จะไม่พ้นกับที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ยแล้ว หลักการเหมือนเดิมตลอดแล้วก็ เอ็ม โอ ที ก็ใช้ได้แค่นิดเดียวไม่กี่ตัวซ้ำๆเดิมอยู่แล้วมองเองบางตัวแบบให้มาพิจารณาเองก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะพิจารณาแค่ไม่เกินตัวที่เป็น สอง พี คือไม่เกินฟลูออรีนอะ ทีนี้ขึ้นเรื่องใหม่คือขึ้นเรื่อง ธาตุ transition ธาตุ transition เนี่ย เป็นธาตุกลุ่มไหนนะกลุ่ม เออคราวที่แล้วที่ให้ลองกลับไปทำมีใครทำหรือเปล่าแลนแลน แลนทินัมกับแอคตินัมอ่ะ ยังไม่มีก็ลองไปทำดูนะ มันจะประหลาดประหลาดนิดนึงแล้วกับ แลนทานัมแอคตินัม แล้วก็อินเดียมแทลเลียม นะ ลองไปทำแล้วก็ไปเปิดหนังสือเช็คดูเพราะว่าหนังสือส่วนใหญ่ก็มีบอกอยู่แล้วว่ามันจัดเรียงเป็นแบบไหนดูว่ามันเป็น transition มันหรือมันเป็น inner transition อยู่กลุ่ม D หรืออยู่กลุ่ม F นี่คือเรื่องใหม่เรื่อง transition เรื่องหลักที่จะเรียนของ transition สิ่งที่เรารู้มา transition ก็เกิดสมบัติมีเด่นๆหลายอย่างถูกป่ะเกิดสีเกิดอะไรพวกนี้ที่สำคัญอีกอย่างคือการการเกิดสารประเภท complex หรือสารเชิงซ้อน ทีนี้เรื่องนี้เราจะเอาเรื่อง วี บี ที มาผสมด้วย แต่เรื่องนี้คงจะสอนสอนคร่าวๆนะคงไม่เจาะลึกอะไรมากแล้วเดี๋ยวจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าทฤษฎี Crystal Field Theory ทฤษฎีสนามผลึก ใช่ป่ะมีอะไร ดี จี ที ทู จี High Spin Low Spin นะ ก็ หวังว่าวันนี้จะทัน ทีนี้สารเชิงซ้อนเราต้องรู้ของลักษณะของสารเชิงซ้อนก่อนลักษณะของสารเชิงซ้อนเนี่ยจะหน้าตาจะเป็นว่า มีไอออนของโลหะอยู่ ตรงกลาง มีไอออนของโลหะอยู่ตรงกลาง แล้วมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ลิแกน อยู่รอบๆ ลิแกนเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันมีสารหลายประเภทที่เขาเรียกว่าเป็นลิแกน ลิแกนเนี่ย พอมันมาอยู่ล้อมรอบมันก็ไม่อยู่เปล่าๆลิแกนส่วนใหญ่จะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ด้วย ไม่ใช่ส่วนใหญ่อะทั้งหมดจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ มันก็จะทำการให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมากับ ไอออนโลหะตรงกลาง ให้มาเลยให้มาเป็นพันธะ coordinate covalent น่ะ นึกออกใช่ปะที่เมื่อกี้พูดไปตอนแรก coordinate covalent เป็นไงคือ ลิแกนใช้อิเล็กตรอนทั้งสองตัวแต่ไอออนของโลหะไม่ใช้อิเล็กตรอนเลยถูกป่ะ รับเข้ามาเต็มๆเลยคือไอออนของโลหะมีออร์บิทัลว่างๆอยู่ ส่วนลิแกน ก็จะมีออร์บิทัลที่มีอิเล็กตรอนอยู่เต็ม มาเกิดเป็นพันธะกัน ก็คือเป็นพันธะ coordinate covalent สารพวกสารเชิงซ้อนเขาถึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสารประกอบ coordination อ่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ สิ่งตรงกลางตรงกลางเขาก็เรียกว่าเป็นไอออนของโลหะธรรมดา โมเลกุลที่มาอยู่ล้อมรอบเรียกว่าลิแกนลืมเขียนให้ดู ลิแกน ลิแกนมีหลายประเภทนะ เช่น เออลืมบอกไป ลิแกนเนี่ยจะเป็นอะตอมก็ได้หรือเป็นโมเลกุลก็ได้ ถ้าเป็นลักษณะโมเลกุลก็คือจะต้องเป็นโมเลกุลที่มีอะตอมที่มีคู่โดดเดี่ยวเช่นยกตัวอย่างน้ำ น้ำเนี่ยก็เป็นโมเลกุล ไฮโดรเจนมีคู่โดดเดี่ยวป่ะ ไม่มีถูกป่ะแต่น้ำเนี่ยมีคู่โดดเดี่ยวอยู่สองคู่เพราะฉะนั้นท่านในกรณีที่น้ำเป็นลิแกน ออกซิเจนก็จะจ่ายอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปให้ไอออนของโลหะ ออกซิเจนเราจะเรียกว่า donor อะตอม donor แปลว่าบริจาค